สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องพานุวัฒน์นะครับ มาพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลกันแบบสบายๆเช่นเคย ในคลิปนี้จะไปคุยแบบจัดเต็มถึงเรื่องของ เอส ซี จี เมืองทอง เกี่ยวกับว่าที่นักเตะใหม่ของพวกเขา ว่าเขาคนนั้นเป็นใครนะครับ อย่าลืมติดตามแล้วก็จะไปคุยถึงเรื่องของเจริญศักดิ์วงกรล่าสุดเป็นทางฝั่งเจลีกออกมาชื่นชมฝีเท้าและอยากเห็นเจริญศักดิ์ไปเล่นฟุตบอลเจลีกรวมถึงยังบอกอีกว่าเจริญศักดิ์เนี่ยคล้ายกับนักเตะหนึ่งคนที่เป็นลูกศิษย์ของอิเนสตาจะเป็นใครติดตามให้ดีนะครับ แต่ช่วงแรกช่วยกันกด Subscribe ใน Channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ สามหมื่น ซับไปด้วยกัน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดซับด้วยนะครับ ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่า มากันที่เรื่องของเจริญศักดิ์วงกรกันหน่อยนะครับ ปีกดีกรีทีมชาติไทยที่กำลังโชว์ฟอร์มได้ดีสุดๆกับทีมสมุทรปราการซิตี้นะครับ โดยทำไป แปด แอสซิสต์กับอีก สอง ประตูในไทยลีกจนแฟนๆฟุตบอลชาวไทยเนี่ยเชียร์ให้ไปเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับ เพราะดูแล้วน่าจะไปได้ หลังจากนั้นก็มีข่าวลือว่าวีวาเลนนางาซากิครับทีมใน เจ ทู ให้ความสนใจในตัวของเจริญศักดิ์ล่าสุดมีเรื่องที่น่าสนใจมาฝากกันนะครับเป็นทางเคอิโคยามะผู้บริหารเจลีกที่ดูแลเรื่องของลีกในระดับนานาชาตินะครับ ออกมาทวิตข้อความถึงเจริญศักดิ์ชื่นชมว่าเจ้าเท่เป็นนักเตะที่เก่งและมีความเร็ว โดยเคอิโคยามะคนนี้ผมแนะนำก่อนนะครับ เขาเป็นเหมือนการตลาดของฟุตบอลเจลีกและเขารู้จักนักฟุตบอลไทยเป็นอย่างมาก เวลาผมไปทำข่าวที่ญี่ปุ่นเนี่ยเคอิโคยามะจะคอยดูแลความสะดวกในเรื่องของการสัมภาษณ์นักเตะรวมถึงเข้าไปในสนามฟุตบอลต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนของเจลีกที่มาเชื่อมความสัมพันธ์ไทยลีกนะครับ ผมกับเขาเจอกันเมื่อต้นปีที่แล้วในงานแถลงข่าวศึกฟุตบอลเจลีกฤดูกาลที่ผ่านมานะครับ เคอิโคยามะเป็นคนที่ชอบนักเตะไทยและรู้เรื่องราวนักเตะไทยหลายคนมากๆ ถ้าเกิดทีมจากเจลีกถ้าสนใจใครเนี่ยก็จะมาถามจากเคอิโคยามะก่อนรวมถึงนักเตะไทยที่ไปค้าแข้งในศึกฟุตบอลเจลีกทั้งพี่เจพี่อุ้มก็รู้จักเคอิโคยามะเป็นอย่างดีนะครับ ล่าสุดเคอิโคยามะเนี่ยได้ทวิตข้อความถึงเจริญศักดิ์เขาบอกว่าเจริญศักดิ์เนี่ยเล่นเก่งมากเป็นปีกที่มีความรวดเร็วเขาดูเกมของสมุทรปราการหลายเกมเนี่ยเจริญศักดิ์เล่นเด่นมากและได้รับเลือกให้ติดทีมชาติไทยทั้งหมดนี้หมายความว่าเจลีกอยากเห็นเจริญศักดิ์ไปเล่น ซึ่งการที่เคอิโคยามะออกมาชมนะครับแสดงว่าเขามองว่าเจริญศักดิ์เนี่ยสามารถเล่นในเจลีกได้ นอกจากนี้ครับยังมีในส่วนของยูโตะโอโนะอันนี้เป็นนักเตะญี่ปุ่นนะครับยังแสดงความเห็นถึงเจริญศักดิ์ผ่านทวิตของเคอิโคยามะ โอโนะบอกว่าเขาเนี่ยกำลังเล่นด้วยกันกับเจริญศักดิ์โดยคิดว่าเจริญศักดิ์เนี่ยเล่นคล้ายกับเคียวโกะฟุรุฮาชิของโกเบที่เขาเคยเล่นร่วมกันสมัยที่เล่นอยู่กับ เอฟ ซี กิฟุ ด้านโคยามะก็ตอบกลับว่าความรู้สึกของผู้เล่นที่เล่นด้วยกันเนี่ยก็น่าสนใจยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดเจริญศักดิ์ก็น่าจะลองเล่นฟุตบอลเจลีกนะครับยูโตะโอโนะคือใครที่มาทวิต กับเคอิโคยามะ โอโนะเนี่ยคือเพื่อนร่วมทีมของเจริญศักดิ์วงกรที่สมุทรปราการนั่นแหละนะครับเคยเล่นในลีกเม็กซิโกกับทีมดังอย่างเซเรีย เอฟ ซี คลับเดเปอร์ติโวเวลาคูสแล้วก็แอตเลติโกซานหลุยแล้วก็โอโนะเนี่ยเล่นใน เจ ทู กับทีม เอฟ ซี กิฟุก่อนจะย้ายมาเล่นในเมืองไทยกับทีมสมุทรปราการนะครับซึ่งตอนที่เขาค้าแข้งอยู่กับกิฟุใน เจ ทู เนี่ยเคยประสานงานกับเคียวโกะฟุรุฮาชิส่วนเคียวโกะฟุรุฮาชิผมจะแนะนำให้แฟนบอลชาวไทยรู้จักเขาคือสุดยอดนักเตะญี่ปุ่นในเจลีกณตอนนี้นะครับถูกขนานนามว่าศิษย์ของอิเนสตาเคียวโกะเนี่ยยิงไปสิบสองประตูนะครับเป็นนักเตะที่มีความเร็วจัดๆสร้างความแตกต่างได้เป็นอย่างดีแล้วก็เป็นเดอะแบกในแนวรุกของโกเบต่อจากอิเนสตาและเป็นนักเตะญี่ปุ่นที่เล่นเข้าขาและรู้ใจกับอิเนสตาสุดๆนะครับ ถ้าใครได้ดูฟุตบอลเจลีกในปีที่ผ่านมาเนี่ยจะได้เห็นว่าอิเนสตาจ่ายแล้วเคียวโกะยิงแทบตลอดนะครับเคยยิงใส่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรด้วยเป็นนักเตะที่เก่งมากๆของทีมโกเบ ซึ่ง กำลังมีสิทธิ์จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปในอนาคตและผมมองว่าเจริญศักดิ์ก็คล้ายๆกันนะครับตรงที่มีความเร็วเหมือนกันและมีความสามารถเฉพาะตัวที่สูงแต่เคียวโกะเนี่ยจะเล่นได้ยืดหยุ่นกว่าหน่อยเพราะยืนเป็นกองหน้าก็ได้แล้วก็หาช่องค่อนข้างดีนะครับขณะที่ตัวก็พอๆกันเคียวโกะเนี่ยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอายุยี่สิบห้าเจริญศักดิ์สูงหนึ่งร้อยหกสิบแปดอายุยี่สิบสามเรียกได้ว่าพอๆกันอย่างมากนะครับการที่โอโนะชมว่าเจริญศักดิ์เล่นเหมือนเคียวโกะเป็นคำพูดที่น่าประทับใจอย่างมากนะครับแสดงว่าโอโนะกำลังบอกว่าฝีเท้าเจริญศักดิ์ก็เล่นเจลีกได้ซึ่งถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับฟุตบอลไทยนะครับเพราะอันนี้เนี่ยมันเป็นคำชมจากทางฝั่งเจลีกแต่ถ้าถามว่าโอกาสเจริญศักดิ์จะได้ไปเจลีกเลยไหมก็ต้องรอเวลาและโอกาสที่เหมาะสมนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ผมเชื่อว่า message ของเคอิโคยามะแล้วก็โอโนะเนี่ย น่าจะส่งไปให้หลายๆทีมและจะทำให้ชื่อของเจริญศักดิ์ในศึกฟุตบอลเจลีกถูกพูดถึงมากขึ้นนะครับ ผมเนี่ยชื่นชอบข่าวพวกนี้อย่างมากนะครับมันจะทำให้ นักฟุตบอลไทยเป็นที่รู้จักในศึกฟุตบอลเจลีกมากขึ้นอีกหลายเท่านะครับยิ่งมีกระแสแบบนี้โอกาสที่นักเตะไทยจะไปเล่นฟุตบอลเจลีกต่อจากชนาธิปธีรทรธีรศิลป์แล้วก็กวินมันก็มีมากขึ้นนะครับถึงแม้จะได้ไปเล่น เจ ทู แต่ผมเชื่อว่าไปเถอะเพราะว่าฟุตบอลเจลีกมาตรฐานมันสูงจริงๆนะครับไป เจ ทู ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะเพราะว่านักเตะใน เจ ทู ก็เก่งเหมือนกันดูอย่างเคียวโกะฟูรุฮาชิดิเล่น เจ ทู มาปุ๊บพอมาเล่น เจ ลีกเล่นได้เลยเล่นเข้าขากับอิเนสตาแบบดีมากๆนะครับแต่ถ้าเกิดมีทีมจาก เจ ลีกให้ความสนใจเจริญศักดิ์และให้โอกาสผมมองว่าก็น่าลองจริงๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดนี้กับข่าวลือต่างๆว่าทีมนู้นทีมนี้สนใจเจริญศักดิ์เนี่ยยังเป็นแค่เพียงข่าวลือนะครับผมเชื่อว่าหลังจากนี้หลายทีมจับตาดูเจริญศักดิ์มากขึ้นแน่นอนเพราะทางเจลีกมีความเคลื่อนไหวออกมาแบบนี้เพราะฉะนั้นอนาคตของข้างหน้าเจริญศักดิ์ก็ติดตามกันให้ดีนะครับว่าจะเป็นไปอย่างไร ไปพูดถึงว่าที่นักเตะใหม่ของ เอส ซี จี เมืองทองกันหน่อยนะครับคือก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีประเด็นภาพการฝึกซ้อมของเมืองทองหลังจากกลับมาจากพักปีใหม่นะครับมาริโอยูรอฟสกี้ก็นำลูกทีมฝึกซ้อมกันตามเดิมแล้วก็เข้มข้นอย่างมากนะครับพอแฟนบอลเข้าไปดูภาพการฝึกซ้อมในเพจเมืองทองแล้วก็ดูตามปกตินะครับไล่ไล่ขึ้นไปปรากฏว่าไปเจอภาพหนึ่งเห็นนักเตะคนหนึ่งหน้าตาไม่คุ้นเลยซึ่งมาร่วมซ้อมกับทีมและอีกอย่างไม่ใช่สตาฟโค้ชด้วยแต่เป็นนักฟุตบอลแน่นอนนะครับและเป็นชาวต่างชาติด้วยทำให้แฟนบอลเมืองทองก็สงสัยว่าเขาคนนี้คือใครกันล่าสุดนะครับผมไปหาข้อมูลมาแล้วว่านักเตะที่มาซ้อมกับเมืองทองเขาคนนั้นชื่อมักซิมิเลียนสไตน์เบลเออร์นะครับเป็นผู้เล่นในแนวรับลูกครึ่งไทยเยอรมันซึ่งได้มาร่วมซ้อมกับทีมในช่วงหลังจากพักผ่อนปีใหม่มานะโดยสไตน์เบลเออร์เนี่ยเพิ่งอายุเพียงแค่สิบเก้าปีนะครับเล่นได้ทั้งเซนเตอร์ฮาล์ฟแบ็คขวาแล้วก็กองกลางตัวรับเรียกได้ว่าได้ทุกตำแหน่งในเกมรับนะครับเคยเป็นนักเตะเยาวชนของยูเนียนเบอร์ลินทีมในบุนเดสลีกานะครับที่ปัจจุบันมีเกอิตะเอนโดอดีตคู่หูของธีราทรค้าแข้งอยู่นะครับจากนั้นสไตน์เบลเออร์เนี่ยก็ย้ายไปอยู่กับทีมวิกตอเรียหนึ่งแปดแปดเก้าเบอร์ลินในปี สองพันสิบแปด จากนั้นก็ย้ายไปเล่นในทีมสมัครเล่นระดับลีกาสี่ของเยอรมันอย่างเทนนิสบรุเซียเบอร์ลินนะครับเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมาลงสนามไป สิบ เกมยิงได้หนึ่งประตูนะครับซึ่งตอนนี้สไตน์เบลเออร์เนี่ยมาซ้อมอยู่กับเมืองทองเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดตัวและเซ็นสัญญาอย่างเป็นทางการนะครับก็มาลองซ้อมมาทดสอบฝีเท้าถ้าดีจริงก็จะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการต่อไป ถ้าเกิดเขาซ้อมเข้าตาโค้ชมาริโอรวมถึงอะไรต่างๆเนี่ยสไตล์เบลเออร์นะครับก็จะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ต่อจากสราวุธกัลยาณบัณฑิตที่ยืมตัวมาจากการท่าเรือนะครับส่วนนักเตะฟิลิปปินส์ที่มีข่าวอย่างจาวิกาโยโซและมาดิอาโน่เนี่ยผมพูดตามตรงว่ายังไม่ชัวร์นะทั้งสองคน ซึ่งเอาจริงๆนะผมเนี่ยเชียร์พวกนักเตะลูกครึ่งแบบนี้มากกว่าโควต้าอาเซียนนะครับเพราะว่านักเตะลูกครึ่งไทยจากชาติอื่นๆเนี่ยมาเล่นได้เลยในโควต้าคนไทยอีกทั้งถ้าเกิดเล่นดียังมีประโยชน์ต่อทีมชาติไทยนะครับสามารถไปช่วยได้แล้วก็ดีกว่านักเตะอาเซียนหลายๆคนนะเพราะว่านักเตะอาเซียนช่วงหลังพูดตามตรงนะครับนักเตะไทยดีกว่าเยอะจริงๆครับส่วนสไตล์เบลเออร์ก็อย่างที่ผมบอกครับต้องดูว่าซ้อมดีขนาดไหนส่วนหลายคนเป็นห่วงว่าโอ้โหมาจากลีกระดับสี่ของเยอรมันเลยจะไหวหรือเปล่าแต่เอาจริงๆนะครับบรรดานักเตะลูกครึ่งไทยเยอรมันก่อนหน้านี้ก็มาจากลีกที่ไม่ได้สูงมากในเยอรมันนะครับอย่างมานูเอลทอมเนี่ยก็เคยไปเล่นในลีกสามเยอรมันกับทีมสตุตการ์ดคิกเกอร์มาแล้วก่อนจะมาอยู่กับทางฝั่งทูแบงคอกฟิลิปโรเลอร์กัปตันทีมราชบุรีแบ็คขวาทีมชาติไทยก็เคยไปเล่นในลีกสมัครเล่นของเยอรมันกับทีมอิลเลอร์ทิสเซนมาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ว่านักเตะจะปรับตัวได้ดีขนาดไหนแล้วก็ปรับ speed เข้ากับฟุตบอลไทยได้หรือเปล่านะครับซึ่งทางฝั่งสไตล์เบลเออร์ถ้าปรับได้ก็น่าจะเป็นนักเตะใหม่ของ เอส ซี จี เมืองทอง แต่ถ้าปรับไม่ได้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะครับก็พูดตามตรงว่าตอนนี้สไตล์เบลเออร์คือว่าที่นักเตะใหม่ของเมืองทองแล้วกันนะครับตอนนี้ก็ซ้อมกับทีมชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยติดตามให้ดีเพราะว่าเมืองทองเนี่ยก็มีการเสริมเกมรับในช่วงเลกสองเพราะว่าเลกแรกเนี่ยเจอปัญหาแนวรับเจ็บบ่อยนะครับในช่วงท้ายเลกแรกโฮชาเจ็บสลิงคานเจ็บ ชาติชายเจ็บ ต้องเอาบาลินี่เล่นคู่กับวัฒนาพายนุ่มก็คือไม่ค่อยสมบูรณ์แต่ข่าวดีนะครับวันนี้ลูคัสโฮชาสลิงคานพรมสุภะกลับมาซ้อมเป็นที่เรียบร้อยทำให้ตอนนี้แนวรับของเมืองทองกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งมีตัวเลือกให้มาริโอยูรอฟกี้เลือกใช้งานแบบเต็มที่ในเกมที่จะเจอกับระยองก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเมืองทองจริงๆนะครับเพราะว่าตอนนี้นักเตะที่เจ็บกลับมาหมดแล้วนะครับวิลเลียนพ็อปก็อยู่กับทีมต่อแน่นอนลูคัสโฮชาสลิงคานแล้วก็วัฒนาภายนุ่มรวมถึงพิชาอุทาความฟิตก็กลับมาอยู่ในระดับที่ดีหลังจากที่เจ็บไปพอสมควรนะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของเมืองทองในช่วงปีใหม่แล้วกันนะครับอ่ะก็ติดตามให้ดี และนี่ก็เป็นเนื้อหาสาระของคลิปนี้ใน Channel ต้องซุยนะครับช่วยกันกด Subscribe มุ่งสู่ สามหมื่น ซับไปด้วยกันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องพานุวัฒน์ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับคลิปนี้ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์วันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ